อว.ส่วนหน้า ดำเนินการตรวจเยี่ยมการทำงานพื้นที่โครงการ U2T ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Success Story เพื่อยกระดับชุมชนและแก้ไขปัญหาในช่วงโควิด -19 โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ในฐานะหน่วยปฏิบัติการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว.ส่วนหน้าประจำจังหวัดจันทบุรี ดูแลรับผิดชอบโครงการทั้งหมด 31 ตำบล โดยโครงการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Success Story ของจังหวัดจันทบุรี 4 โครงการ ประกอบด้วย 1. ตำบลจันเขลม 2. ตำบลตะกาดเงา 3. ตำบลเขวียนหัก 4. ตำบลหนองบัว อีกหนึ่งพื้นที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Success Story ของจังหวัดจันทบุรี คือชุมชนตำบลเขวียนหัก อำเภอขลุง ที่นี่มีสภาพภูมิศาสตร์ที่เอื้ออำนวย ทางด้านการเกษตร แหล่งอาหาร ศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนการท่องเที่ยวครบวงจร โดยการสนับสนุนและรับผิดชอบของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ลงพื้นที่สำรวจความต้องการและศักยภาพ พบว่าสินค้าในชุมชนที่มีอยู่ ยังสามารถพัฒนาด้านการส่งเสริมการขาย ให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นได้ ด้วยการให้ความรู้ และส่งเสริมด้านการขอมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และด้านโภชนาการ จนเกิดเป็นวิสาหกิจชุมชน ตลอดจนความต้องการของชาวบ้าน ที่ต้องการให้ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยนำเรื่องราวประวัติศาสตร์ และประเพณีชักกะเย่อเกวียนพระบาท การประมงพื้นบ้าน ล่องแพดูเหยี่ยว เป็นรายได้นอกเหนือจากช่วงฤดูการทำสวน จนกลายมาเป็นสื่อออนไลน์ในนามเพจชื่อ เขวียนนิยม ทำให้คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้เข้ามามีส่วนร่วม ส่งเสริมรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วง1 ปีที่ผ่านมา
ในส่วนของการท่องเที่ยวตอนนี้คือเรามีข้อมูลทั้งหมดแล้วตอนนี้ในเฟสต่อไปเราก็จะสามารถไปทำ one day trip หรือไปต่อยอดได้แล้วครับก็คือมันจะเป็นรูปธรรมมากขึ้น ในเฟสต่อไปมันน่าจะเป็นการบริหารจัดในส่วนของการบริหารจัดการแล้วครับผมในตัวของท่องเที่ยวอันนี้เราจะทำเป็น one day trip แล้วเราก็จะมีการทำ อบรม เด็กๆในพื้นที่นะครับ เพื่อให้เป็นไกด์ยุวชนไกด์ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็ก ทำงานอยู่ที่บ้านตระหนักรู้ว่า สั่ง กลับบ้านครับให้แรงงานอยู่ในพื้นที่ตั้งจะได้รู้สึกว่าเราต้องพัฒนาชุมชนของเรารักชุมชนของเราอะครับ
ความเก่าแก่กว่า 400 ปีของวัดเกวียนหัก เป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจเยี่ยมความสำเร็จโครงการ U2T ในวันนี้ นอกจากโบราณสถานในชุมชน แกงส้มใบสันดาน ที่นอกจากจะหาชิมได้ไม่ง่าย และเป็นสมุนไพรที่มีเฉพาะในพื้นที่จันทบุรี และสระบุรีเพียง2จังหวัดเท่านั้น เป็นตัวชูโรงให้ตัวอย่างทริปท่องเที่ยวในวันนี้ ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น ชาวบ้านนำรถพ่วงข้าง พาเข้าสู่แพท่องเที่ยวชมเหยี่ยว บริเวณท่าเรือปูแป้นที่หลายคนคุ้นเคย ตลอดเส้นทางชมธรรมชาติ เรายังสามารถนำของฝากจากร้านค้าชุมชน มานั่งชิมและพายเรือเล่นได้อย่างสนุกสนาน และเข้าชมการเพาะเลี้ยงปูทะเลและปูแป้น เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้อีกด้วย
วันนี้ผมก็แอบหวังลึกๆว่าตำบลเฟียนหักก็เหมือนจะถูกครอบปิดมาหลายร้อยปีก็จะถูกเปิด นะโดยมหาลัย ที่ร่วมมาจัดแผนการท่องเที่ยวแผนการพัฒนา แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชน นะที่มีคุณค่าฉะนั้นก็ผมก็หวัง ว่ามหาลัยทำอันนี้ยังไม่หวังว่าจะต้องสำเร็จเลยแต่หวังแล้วว่าเหมือนเป็นการจุดประกายไฟจุดแสงสว่างให้ ทางชุมชนนะครับ
หนึ่งแล้วเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีจริงๆเพราะว่าหนึ่งละคนมีการจ้างงานขึ้นมานะคะสองก็ได้พัฒนาในสิ่งที่ว่ามีอาชีพให้กับคนในชุมชนได้สามจาก สิ่งที่ไม่เป็นรูปธรรมมันก็เป็นชัดเจนขึ้นให้ชาวบ้านสามารถตอบชาวบ้านได้จากแต่ก่อนนี้ชาวบ้านบอกว่า เห็นมาถามกันอยู่เรื่องท่องเที่ยวก็ไม่เห็นเกิดสักทีมีแต่จะอย่างนี้ไม่เห็นลงมือทำให้เขาเห็นเลยอะไรอย่างนี้ค่ะก็พอโครงการนี้เข้ามาแล้ว พอเราเริ่มเก็บข้อมูลกับน้องๆลงเก็บข้อมูลนี้มันก็ถี่ขึ้นถี่ขึ้นและความคุ้นเคยชาวบ้านมันก็เหมือนว่าออกมาชัดเจนขึ้นให้ความร่วมมือได้ดีมากค่ะเห็นด้วยกับว่าถ้าเปิดเรื่องท่องเที่ยวก็ดีนะผลไม้เราจะได้ขายได้แล้วก็ทำให้พอโควิดตัวนี้มาก็เกิดนวัตกรรมตัวใหม่ก็คือเราได้ตัวผลิตภัณฑ์ของเรื่องคิดค้นเรื่องเงาะกวนขึ้นมานะคะก็เพราะโควิดนะคะถ้าพูดถึงตรงนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นทั้งแบบ เป็นโอกาส ที่เราให้เราต้องดิ้นต่อว่าจากที่ขายเงาะออกไปไม่ได้เราจะต้องทำยังไงต้องอยู่กับมันให้ได้กับเงาะที่กองเต็มสวนก็เลยเอามาแปรรูปเป็นเรื่องเงาะกวนนะคะก็ได้โครงการ U2T นี้เข้ามาช่วยในเรื่องของมผช.ให้อะไรอย่างนี้ไม่งั้นเราไม่รู้จะไปทางไหนนะคะชาวบ้านก็ไม่มีงบที่จะต้องเอาไปตรวจส่งตรวจอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ดีมาก
ชุมชนทั้ง 31 แห่งที่ได้ดำเนินโครงการ U2T ในครั้งนี้ นอกจากจะได้รับเทคโนโลยี นวัตกรรมความรู้ร่วมกันแล้ว ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจระหว่างอาจารย์ นักศึกษา บัณฑิตของมหาวิทยาลัยต่างๆ ร่วมกับชุมชน เพื่อให้ทั้งอาจารย์และชาวบ้าน ได้มีโอกาสพัฒนาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
เวลา 1 ปีของการทำงาน U2T เนี่ยถามว่ามันเพียงพอไหม มันได้แต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มร้อยนะคะมันยังต้องใช้ระยะเวลานะคะมากกว่านี้อีกซึ่งมันตรงใจมากเลยที่อวเนี่ยจะขยายในเฟสที่2นะซึ่งเฟสที่2เนี่ยเรื่องของการต่อยอดนะคะการทำให้เรียกว่าต่อยอดทางการตลาดเนี่ยมันก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยขายของขายผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะหรือเรื่องของถ้ามันเรียกว่าโควิดมันลดลงนะคะมันก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยดียิ่งขึ้นซึ่งคาดว่าในเฟสที่2นี่แหละค่ะที่อวเขาจะสนับสนุน U2T เฟส2เนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้ทีมของมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะชุมชนและตำบลเนี่ยให้มีความเรียกว่ามีรายได้มากยิ่งขึ้นนะคะอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ
ในปี 2565 นี้ โครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนเคียงข้างชุมชนต่อไป พร้อมขยายพื้นที่เพื่อยกระดับชุมชนในพื้นที่จันทบุรีและภาคตะวันออก ให้สร้างรายได้และก้าวข้ามสู่ความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ให้ยั่งยืน และมีอนาคตแบบพึ่งพาตนเองได้ต่อไป ณพล วงศ์ชัย ถ่ายภาพ กฤติเดช มงคลกิจ งานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี รายงาน